บอกเล่า เก้าหกห้า โดย อมรบรรจง และสุวิทย์ มิ่งมน
ต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของบอกเล่า เก้าหกห้า ค่ำคืนนี้ค่ะ สามทุ่มกับอีก สามสิบแปด นาที ยังอยู่กับคุณสุวิทย์มิ่งมนและดิฉันอมรบรรจงค่ะ แม้พอรู้ว่าจะไปคุยกับคุณจิรธยาเงาศรีหรือว่าพี่ผ่องเนี่ยอยู่ที่สมาคมรักชุมชนคนแปดริ้ว
ครับ
ออกหน้าออกตาไหมคะเรื่องเพลงเนี่ยค่ะ
เอาใจเราต้องเอาใจนะครับ ให้กำลังใจพี่เขาด้วยนะครับ เพราะว่าในนี้บอกว่าเอ่อคุณ
จิรธยา
จิรยาเนี่ยบอกว่าให้เรียกว่าพี่ผ่องก็เลยต้องเอาใจพี่ผ่องด้วยเพราะรู้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกว่าที่มันจะผ่อนคลายได้ขนาดนี้นะพี่เขาต้องเหนื่อยนะต้องเอาใจนะแล้วผมเชื่อว่าเพลงนี้ก็แฟนรายการหลายๆคนก็รู้จักและชอบด้วย
ค่ะ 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 งั้นเราไปดูช่วงที่จะเป็นประเด็นสำคัญจากทางสช.กันนะคะ การมีส่วนร่วมในระดับพื้นที่แล้วก็มีอะไรยังไงบ้าง พบกับพี่ผ่องกันค่ะ
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือ สช.
พี่ผ่องอยู่ในสายแล้วนะคะ พี่ผ่องคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่พี่จิรธยาเงาศรี หรือว่าพี่ผ่องของเรานะคะ เป็นรองประธานกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่หก แล้วก็สมาคมรักชุมชนคนแปดริ้ว สองส่วนนี้มาเชื่อมต่อมาสานพลังกันได้ยังไงอะคะ
คือจริงๆแล้วพี่อยู่ในในเครือข่ายและชุมชนคนแปดริ้วก่อนนะ แล้วก็มาตั้งเป็นสมาคมเมื่อตอนปีช่วงปี ห้าสิบ แล้วเราก็ทำงาน ทำงานโดยโดยทำงานภาคประชาสังคมมาตลอดนะทำในเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอย่างอย่างเรื่องบางปะกงเนี่ยเราก็มีกลุ่มรักบางปะกงที่เพลงเพลงอย่างที่เปิดเลยนะ
ครับ ครับ
เรามีกลุ่มรักบางปะกง
ค่ะ
ภูมิใจเนาะ
ทำเรื่องของการฟื้นฟู
ครับ
แม่น้ำอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ทำในหลายภาคส่วนทั้งทั้งเรื่องของสุขภาพด้วย แล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้เข้าไปเป็นกรรมการของเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่หกนะคะ ใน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 ส่วนของคณะกรรมการซึ่งซึ่งคณะกรรมการชุดนี้เป็นชุดแรกเราก็เป็นตัวแทนขององค์กรที่ทำงานด้านสุขภาพ เข้าไปเป็นส่วนของภาคประชาสังคมที่เข้าไปร่วมคิดร่วมกัน เขาเรียกออกแบบในการที่จะดูแลด้านสุขภาพของคนในในพื้นที่เขตหกซึ่งมีอยู่แปดจังหวัด ที่เราจะออกแบบร่วมกันยังไงจะทำยังไงแล้วมันเป็นเป็นเรื่องท้าทายเป็นองค์กรใหม่ ที่ที่ขึ้นมาทำเรื่องนี้แล้วก็มีหลายภาคส่วนมากที่เข้ามาทำงานแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราทำงานอยู่แล้วในพื้นที่ของเรา แล้วก็ ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้รู้จักเพื่อนใหม่แล้วก็มีภาคีที่จะมาช่วยกันหนุนทำเรื่องของงานสุขภาพอีกแรงหนึ่งเนี่ยค่ะก็เลยได้เข้าไปมีส่วนในการที่เป็นกรรมการค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้โห เครือข่ายที่เข้มแข็งตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงพี่ผ่อง เพราะว่าต้องยอมรับว่า เอ่อ แปดริ้วนะ หรือว่าฉะเชิงเทราเนี่ยเป็นเมืองที่คนเยอะ คนต่างจังหวัดที่เข้าไปทำงานที่แปดริ้วก็เยอะ โรงงานอุตสาหกรรมเยอะ มีสถานศึกษา มีค่ายทหาร มีโอ้ย เป็นทางผ่านไปภาคตะวันออกไปนู่นไปนี่เยอะแยะ ตอนโควิดนี่เครือข่ายตรงนี้ได้เข้ามาใช้ประโยชน์ในการรับมือยังไงบ้างฮะ
ช่วงช่วงโควิดเนี่ยนะคะก็คือว่า เอ่อโควิดเนี่ยมันมันเป็นวิกฤตนะแต่แต่พี่มองว่ามันเป็นโอกาสนะ
ครับ
มันเป็นโอกาสที่เราได้เห็นคนที่ลุกขึ้นมาช่วยเหลือสังคมมาเยอะมากซึ่งเมื่อก่อนเราเราหากันไม่เจออะเราเราเราพยายามที่จะทำก็คือที่จะหาคนเหล่านี้ที่เป็นกำลังเล็กกำลังน้อยที่เข้ามาช่วยกันทำงานเราก็เลยในส่วนของของงานที่ที่เรามาทำงานร่วมกันเนี่ย ก็เราก็เชื่อมร้อยภาคีที่เราเรามีอยู่ในในพื้นที่ของเราเองไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายรัฐชุมชนคนแปดริ้วสมาคมเอ่อเครือข่ายสมัชชาสุขภาพเครือข่ายสถาของสถาบันองค์กรชุมชน แล้วก็ งานของที่เราทำงานกับสรสสปสชก็มาผนึกกำลังกัน
ครับ
เอ่อแล้วก็แล้วก็ เราก็มองว่าวันนี้เนี่ย มีมีหลายภาคส่วนมากที่เข้ามาทำงาน ด้านนี้โดยภาครัฐเป็นภาครัฐก็เป็นภาคหนึ่งที่ทำเรื่องนี้อย่างแข็งขันนะ
ค่ะ
เราก็มองว่าตอนนี้มันเป็นโอกาสที่เราจะ ในเมื่อมันมีมาตรการรัฐนะเราจะเปลี่ยนเป็นมาตรการเรายังไง
อืมได้โอ้ยชอบ
อืมน่าสนใจ
ก็โดยการใช้
จังเลย
เออ ชอบจังเลยมาตรการรัฐเป็นมาตรการเราฮะ
ก็ก็เปลี่ยนโดยใช้กติกากติการ่วมกันออกแบบกติการ่วมกัน ใช้เครื่องมือของธรรมนูญสุขภาพ
ครับ
บางบางพื้นที่ใช้คำว่ากติกาชุมชนก็ได้โดยที่วันนี้รัฐเองเนี่ยถ้าถ้าเป็นคำสั่งอ่ะก็คือเป็นคำสั่งที่สั่งโดยมีผู้บังคับบัญชาแต่เมื่อไหร่ที่เราเราเป็นกติการ่วมกันนะคะมันจะไม่มีการใช้คำบังคับบัญชาสั่งการแต่ว่ามันเป็นการร่วมไม้ร่วมมือมันเป็นการทำ
สำนึกร่วม
ใช่การมีส่วนร่วมร่วมกันโดยที่มากน้อยเนี่ยก็เพราะนั้นมันก็จะทำให้
ครับ
ให้งานที่เราทำเนี่ยค่ะมันเกิดความร่วมมือ เราเราใช้โอกาสอีกอันหนึ่งด้วยก็คือการการตระหนกของผู้คน
ครับ
ที่เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ เปลี่ยนการตระหนกให้เป็นเรื่องของการตระหนักแล้วก็ตื่นรู้ยังไงก็ใช้เครื่องมือนี้แหละค่ะในการที่จะทำให้คนหันมาทำเรื่องนี้แล้วก็ เขาเรียกอะไรการอย่าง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 ที่รัฐประกาศเรื่องกินร้อนช้อนกลางจากเมื่อก่อนเนี้ย ไม่ไม่ไม่มีไม่เขาเรียกอะไรการปฏิบัติไม่ค่อยได้ผลแต่พอเราทำเรื่องเหล่านี้มันก็ทำให้เกิด
ค่ะ
เราก็ใช้วิกฤตนี้แหละในการที่ทำให้มันเกิดกระบวนการเหล่านี้ในการที่ทำงานร่วมกันแล้วก็ในในระดับจังหวัดเนี่ยเราก็ทำเป็น ตั้งเป็นกองทุนหรือกองบุญน่ะ
ค่ะ
ในการที่จะช่วยเหลือกองทุนวันนี้เราเราใช้คำว่ากองบุญนะเช่นกองทุนทำเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืชการการการเพาะพืชผักสวนครัวแล้วก็แจกจ่ายให้คนที่จะไปทำแหล่งอาหารของตัวเองการตั้งเป็นถุงยังชีพการตั้งเป็นเขาเรียกอะไรการการปันสุขเหมือนอย่างที่มีตู้ปันสุขที่ที่กระจายอยู่ใช่ทั่วทุกจังหวัดทั้งจังหวัดนี้ค่ะ
มีตู้ปันสุขอืม ค่ะ
เราก็มีกองทุนแล้วก็เราใช้เรื่องของกระบวนการที่บอกว่าจากจากจากการที่เราเราทำงานอยู่แล้วเนี่ยในหลายหมู่บ้านเนี่ยมีกองทุนหมู่บ้านอยู่แล้ว
ค่ะ
มีกองทุนหมู่บ้านซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเราก็ปรับตรงเนี้ยให้เป็นให้มีหมวดหนึ่งที่เป็นอย่างหมวดสาธารณประโยชน์ของกองทุนหมู่บ้านทุกหมู่บ้านมีอยู่แล้ว
ครับ
ก็ปรับให้มาใช้เป็นหมวดที่จะใช้เรื่องของการก็เปลี่ยนคำค่ะใช้คำว่าเป็นเอ่อสำหรับที่จะใช้เรื่องของภัยพิบัติแล้วก็โรคติดต่อโรคระบาดก็ตั้งเป็นกองทุนที่ใช้ในในหมู่บ้านตัวเองของก็เลยมองว่าวันนี้เนี่ยเราทำให้เห็นว่าคือเราคุยกันว่าโควิดเนี่ยไม่ได้อยู่กับเราแค่เดือนหรือสองเดือนน่ะ
ค่ะ
แต่มันจะอยู่กับเราเป็นระยะยาวเราก็ตอบไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนหรือว่าจนกว่าจะมีวัคซีนถึงจะทำให้ให้โควิดเนี้ยเอ่อจะผ่อนลงนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในกระบวนการที่ความร่วมมือช่วงนี้เราเราก็ทำทำงานโดยที่เราก็ใช้กลไกเดิมที่มีอยู่แล้วกลไกของรัฐที่ที่มีอยู่แล้วเช่นกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอหรือพชอที่เรา
ค่ะ อืม
ที่เราที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยเป็นเป็นกลไกหลักแล้วเราก็มีกองหนุนเข้าไปโดยภาคประชาสังคมไปช่วยกันทำงานนะคะแล้วก็ทำโดยใช้ที่บอกเมื่อกี้ค่ะว่าเปลี่ยนมาตรการรัฐเป็นมาตรการเราใช้เครื่องมือเรื่องของของการทำกติกาชุมชนร่วมกันแล้วก็ให้อยู่ร่วมกันโดยโดยเขาเรียกอะไรคะวันนี้เนี่ยมีหลายชุมชนที่ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการระแวงกัน
มาตรการเรา
ครับ
ค่ะ
มีคนที่ที่มาจากจากกรุงเทพจากต่างจังหวัด
ต่างพื้นที่
<chuckles>
ใช่
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราเราเราจะอยู่ร่วมกันยังไงอันนี้เป็นเรื่องนึงที่ถ้าถ้าเราไม่เตรียมมือเตรียมเตรียมอะไรนะคะเตรียมชุมชนที่จะรับมือเรื่องเหล่านี้ก็จะกลายเป็นแบ่งแยกแล้วมันช่วงแรกๆเนี่ยก็มีหลายชุมชนที่เป็นแบบนี้นะ
ก็ก็ลำบาก ค่ะ
ครับ
เป็นแบบนี้ที่กันคนไม่ให้คนเข้ามาแต่ว่าเราก็ใช้ใช้ใช้ตัวกติกาเนี่ยแหละค่ะว่าวันนี้เนี่ยคนที่กลับมาก็คือเป็นพี่น้องเราอ่ะเป็นญาติเราในเมื่อที่ที่กลับมาแล้วเราจะดูแลกันยังไงเราจะจัดการกระบวนการเหล่านี้ยังไงเพราะรัฐเนี่ยมีการวางระบบที่มีมีทั้งเรื่องของการกักตัวมีอะไรที่ซึ่งอันนี้เราก็คุยกันแล้วก็ขอความร่วมมือซึ่งซึ่งก็ไม่ได้ง่ายที่แบบพอทำแล้วมันจะจะได้เลยแต่ว่าก็ใช้เวลาอย่างในช่วงระยะเวลา
เจออะไรบ้างคะพอพอพอทำแบบนี้พี่ผ่องเจออะไรบ้างอ่ะอ่าอย่างน้อยเราบอกไปว่าก็พี่น้องเราญาติเราแต่คือคนจะเชื่อฟังเต็มร้อยก็ไม่มีแหละเจออะไรบ้างคะที่เป็นอุปสรรค
สอง อย่าง ใช่ใช่ ก็ก็คือในส่วนของคือทำควบคู่ทั้งทั้งทั้งระบบที่เป็น ระบบที่เป็นเขาเรียกอะไรกติกาชุมชน
ครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็คือใช้มาตรการรัฐ สำหรับ
อ๋อ
ครอบครัวที่ เราค่อยเราค่อยใช้คำสั่งของของรัฐ มากำกับอีกทีหนึ่งแต่ตอนที่เราลูกช่วงแรกเราก็ใช้การเจรจาการใช้กติกาของเราที่เราตั้งกันไว้ ในการที่จะทำทำเขาเรียกอะไรการอธิบายการพูดคุยการเจรจา สุดท้ายเนี่ยถ้า อันไหนที่ไม่ได้จริงๆเราก็ใช้มาตรการรัฐ ซึ่งมาตรการรัฐเนี่ยจะมาทีหลัง
ครับ
ในการที่จะควบคุมให้เขาอยู่ในเรื่องของเรื่องของการการกักตัวเรื่องของการออกจากบ้านเพราะอันนี้มันมีการเขาเรียกอะไรคะมันมีการมันมีมาตรการอยู่แล้วว่าถ้าใครที่จะเข้าชุมชนเนี่ยต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะก็คืออันนี้มันจะมีอยู่แล้วแล้วเราก็ใช้กระบวนการของของกลุ่มคนที่ในชุมชนนะคะอย่างอสมเนี่ยอสมเขาก็จะดูแล
ค่ะ
เขาจะมีครัวเรือนที่เขาดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
เช่นอสมหนึ่งคนดูแลห้าครัวเรือนสิบครัวเรือนเนี่ยค่ะเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามีใครเข้าออกยังไงแล้วก็ใช้การ
อย่าง ใครบ้างอืม
การพูดคุยแล้วก็การอธิบายสุดท้ายเนี่ยไม่ได้จริงๆก็มีหลายหลายหลายคนนะคะที่ใช้มาตรการรัฐ คือใช้คำสั่ง
เข้าไป ค่ะ
ใช่ควบคุมซึ่งอันนี้พอพอเราทำไปสักพักค่ะ
ก็
ก็ก็เขาเรียกอะไร ในในชุมชนเองก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของการที่เราจะอยู่ร่วมกันเนี่ยเพราะสุดท้ายมันเขาเรียกอะไรเป็นคนที่เป็นพี่น้องกันน่ะอย่างในชุมชนเนี่ยชุมชนหรือหมู่บ้านนึงเนี่ย มันมันไม่กว้างมากนะไม่กว้างมากแล้วเราก็รู้จักกันหมด
ค่ะ ก็รู้จักกันหมดอืมนี่แหละ
ใช่รู้จักกันหมดก็คือใช้เพราะในส่วนนี้ก็คือจะช่วยเหลือกันซะมากกว่าแล้วก็ ก็ก็มีมีส่วนที่ที่ใช้มาตรการรัฐเข้าไปควบคุมก็มีค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างตอนต้นรายการเนี่ยพี่ผ่องบอกว่ามีมาตรการของรัฐก็มาเป็นมาตรการเรา มีเรื่องของอาหารการกินเมล็ดพันธุ์พืชที่พูดถึงสักครู่เนี้ยค่ะถ้าจะขับเคลื่อนอันเนี้ยไปเป็นเรื่องของความมั่นคงด้านอาหารในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราหรือว่าสมาคมชุมชนคนแปดริ้วพี่ผ่องมีโครงการอะไรที่จะขับเคลื่อนต่อบ้างไหมคะ
ก็คือในส่วนของฉะเชิงเทราเนี่ยจริงๆแล้วทำเรื่องประเด็นอาหารเนี่ยมา มาได้สักประมาณ สองสาม ปีแล้วนะคะทำเรื่องของความมั่นคงอาหาร
ค่ะ
เราก็มีเราก็มีกลุ่มเครือข่ายแล้วก็ภายใต้พอเรามาเจอวิกฤตเนี่ยค่ะ เราก็มีการพูดคุยกัน แล้วก็ แบ่งเขาเรียกอะไร ในส่วนของ เรื่องของสถานการณ์เนี่ยเราก็มีการ พูดคุยกันว่าในระยะสั้นเนี่ย เราแบ่งเป็นสามระยะนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือระยะสั้น เราจะทำอะไร ระยะกลางและก็ระยะยาวเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าโควิดไม่ได้อยู่กับเราแค่วันสองวันหรือเดือนสองเดือน แต่ว่าผลกระทบหลังจากนี้เนี่ยมันอยู่กับเราบางบางคนนี่อยู่อยู่กับเราไปตลอดนะคะในการที่มันเกิดผลกระทบแล้วซึ่งในระยะสั้นเนี่ยเราก็มองว่า
ค่ะ
เรื่องของ เอ่อความมั่นคงอาหารเนี่ย ตอนที่เราทำเนี่ยค่ะเรามีเรามีกลุ่มไลน์ที่ทำเรื่องของตลาดตลาดอาหารสู้ภัยโควิด
ค่ะ
ที่จะที่ตั้งขึ้นคือไม่ใช่แค่แค่ขายนะคะแต่เป็นการแลกกัน
อื
อย่างของมีกล้วยก็จะส่งไปแลกกับ
ม
ที่ที่มีกุ้งมีปู
ครับ
เรามีอะไรมีมีมีอย่างอย่างพื้นที่ที่มีมีผลไม้ก็จะจะแลก
นึกถึง
จะแลก
มะม่วงอะ
มะม่วงบางคล้านะ
มะม่วงบางคล้า <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ทั้งทั้งทั้งขายและแลก
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นในในกลุ่มนี้ก็จะมีการการเชื่อมเชื่อมร้อยกันแล้วก็เราก็เลยมองว่าในระยะสั้นเนี่ยเราก็จะมีการจัดตั้งศูนย์ประสานงานคือเป็นออนไลน์ผ่าน Facebook ผ่าน ไลน์นะคะมีคณะทำงานด้านนี้แล้วก็มีการคุยกันนะคะแล้วก็เราก็มองว่าวันนี้คนที่ได้รับผลกระทบจริงๆอ่ะไม่ใช่คนชนบทนะ
เป็นคนในเมืองเหรอคะ
เพราะคนชนบทเนี่ยหา
โอ้โหของกินง่ายใช่
มีแหล่งอาหาร
อืม
มากกว่าคนในเมือง
ครับครับ
คนเมืองแล้วก็คนที่เป็นคนเมืองที่เขาเรียกอะไรคนที่ทำงานคนต่างถิ่นที่มาที่มารับจ้างที่มาอยู่ในเมืองต่างหากที่
ครับ
ที่จะขาด อาหารเรื่องของความมั่นคงอาหารเนี่ยเขาจะมีปัญหามากกว่าเราเพราะนั้นก็จะดูว่าจะมีการจะมีการเขาเรียกอะไรพอเราเราคุยแล้วเราก็ประสานงานกับภาครัฐค่ะว่า
ใช่
ในส่วนของรัฐที่ให้มีอะไรบ้างและเราจะเติมอะไร
ค่ะ
เรา
อย่าง
อืม
จะเติมอะไรนะคะ
อย่าง อย่างพื้นที่ EEC เนี่ยได้การสนับสนุนช่วยเหลือเป็นอะไรมีพิเศษบ้างไหมคะ
พื้นที่ อี ซี
EEC ที่แปดริ้วอยู่
คือถ้าถามว่า
ค่ะ
ถ้าถามว่าได้อะไรเป็นพิเศษไหม ยังไม่เห็นความพิเศษที่ที่ได้มากกว่าเพื่อนนะ
อ่า <chuckles> ค่ะ
ครับอ๋อได้เพื่อน
คือคือก็ก็เหมือนเพื่อนเหมือน
ครับครับ
ค่ะ
เหมือนทุกจังหวัดในประเทศ ที่เราก็
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรที่มีอะไรมามาให้มากกว่า นะคะแต่ว่าก็ในส่วนของพื้นที่ อี ซี เนี่ยบอกว่าวันนี้เนี่ย คือเราทำเรื่องของของ อี ซี เนี่ยมามา มาสักระยะหนึ่งแล้วโดยเราทำเรื่องของกลุ่มเพื่อนตะวันออกนะคะ
ครับ
กลุ่มเพื่อนตะวันออกที่ทำเรื่องของตะวันออกวิถีความสุขซึ่งประเด็นเนี่ยก็คือมุ่งเน้นเรื่องของอาหารนี่แหละเป็นหลัก
ค่ะ
ว่าเราจะเป็นศูนย์กลางอาหารยังไง นะคะซึ่งเราก็ทำทำเรื่องนี้อยู่เอากลับมาที่ว่าในระยะสั้นที่เราที่เราอยากจะ
ช่วยเขาอ่า
ที่ที่ว่าระยะสั้นในการที่จะทำ
ครับ อ่า
นะคะก็นอกจากเรื่องของการศูนย์ประสานงานมีการตั้งเพจมีการมีการชวนคนแปดริ้วปลูกพืชผักสวนครัวอย่างที่เราบอกแล้วว่าเราตั้งเป็นกองทุนหรือกองบุญ ทั้งถุงยางชีพตู้ปันสุขต่างๆเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ในการที่จะให้ให้เรียกอะไร ให้ให้เข้าถึงคนที่ คนที่เข้าไม่ถึงจริงๆอ่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในในส่วนของกระบวนการภาครัฐที่ ที่ลงไปเนี่ยค่ะบางบางเขาเรียกอะไรบางชุมชนก็ คนที่ขาดแคลนจริงๆก็ไม่สามารถที่จะออกมา มารับการบริการได้อะไรเงี้ยค่ะเราก็จะจะมีกลุ่มเครือข่ายเราที่จะที่จะช่วยกันดูว่าตรงไหนบ้างที่ขาดแคลนตรงไหนบ้างที่ที่ยังเข้าไปไม่ถึงเราก็จะใช้กระบวนการที่เราเชื่อมร้อยกับเพื่อนที่เรามีอยู่ทั้งอสมทั้งเครือข่ายประชาสังคมต่างๆที่เราทำงานอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่ะทำทำงานร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จัดระบบวางกลไกกระจายอาหารจากผู้ผลิตถึงหน้าบ้านผู้บริโภคนะคะในแล้วก็เรื่องของระดมอาหารอย่างที่บอกค่ะว่าเราทำเป็น food sharing space ก็คือทำเรื่องของการมีมีการแชร์การการใช้แบ่งปัน
แบ่งปัน
ครับ
แล้วก็การ
อาหารอืม
จำหน่ายจ่ายแจกให้กับคนให้กับเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แล้วก็เรื่องของการเอ่อในการที่เราจะดูแลสำหรับบุคลากรทางการแพทย์อะไรเงี้ยค่ะก็มีการทำงานมีมีการผลิตอาหารให้กับทางโรงพยาบาลให้เจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำเหมือนกัน
ก็จะมีกลุ่มที่ที่ที่เราทำก็คือทำเหมือนกันในการที่จะในแต่ละที่ที่ทำนะคะก็ก็ในเรื่องของกลุ่มที่ทำเรื่องของสมุนไพรเราก็ทำมีฟ้าทลายโจรมีอะไรที่ที่เอามาแจกจ่ายกัน
อืม มาดูดูแลสุขภาพว่างั้นเถอะเนาะฟ้าทลายโจร
มาช่วยเหลือกัน ใช่ใช่
เอ๊ะเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยขยับไปใกล้บ้านคุณสวิทย์บ้างไหมคะเชื่อมร้อยกับชลบุรีระยองอะไรอีกอะจันทบุรีตราดฝั่ง
นี่คือ นี่คือระยะสั้น
เอามะม่วงไปแลกปลาทะเล
ตะวันออกพวกเนี้ย <laughs> มีมีโครงการร่วมกันไหมคะ
คือ คืออย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของอาหารเรื่องความมั่นคงอาหารเนี่ยเราไม่ได้ทำแค่ฉะเชิงเทรา
<laughs> ครับ
ค่ะ
แต่เราทำเชื่อมร้อยกันทั้งตะวันออกอย่างที่ของพูดเมื่อกี้ค่ะตลาดเอ่อตลาดสินค้าโค
อืม
ฟู้ดแชร์ริ่งค่ะ
วิดเนี่ยทำในฉะเชิงเทราก็มีเครือข่ายที่มาจากตราดอย่างตอนเนี้ยอย่างตราดเนี่ยก็มีการคุยกันมีการแลกอาหารทะเลกันเรามีเครือข่ายที่อยู่ในทุกจังหวัดทั้งแปดจังหวัดนะคะทั้งแปดจังหวัดของเขตหก
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นในเรื่องของประเด็นอาหารเนี่ยมันจึงไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ฉะเชิงเทราเรามีปราจีนบุรีที่มีที่เขาแม่แก้วที่ทำเรื่องของศูนย์อาหารเรื่องของอาหารอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ฉะเชิงเทรามีกลุ่มเกษตรอินทรีย์ซึ่งกลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็มีการเชื่อมร้อยกันทั้งแปดจังหวัดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของเรื่องของอาหารเนี่ยเราทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเราทำเรื่องเส้นทางอาหารปลอดภัยตะวันออกอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยถูกการแชร์กันไปทั้งไม่ใช่แค่ภายในจังหวัดแต่มันถูกการแชร์กันข้ามจังหวัดแล้วก็ในแต่ละจังหวัดเนี่ยเราเราเราก็จะมีการทำเขาเรียกเป็น
ค่ะ
center เหมือนกัน center เรื่องอาหารที่จะช่วยคนในจังหวัดตัวเองแล้วก็ข้ามไปสู่เพื่อนที่อยู่ในรอบข้างค่ะก็คือนี่คือที่เราเราทำเรื่องของประเด็นเรื่องของอาหาร
โอ้โห สานพลังได้เพียบจริงๆ
ส่วน ส่วน
ใช่ใช่
<laughs> เพื่อนเยอะจริงๆแหมน่าเสียดายถ้าถ้ามีเวลาเนี่ยจะให้เล่าแบบโอ้เพื่อนที่ประทับใจอะไรยังไงบ้างแต่ไม่ค่อยมีเวลาเลยสุดท้ายค่ะเป้าหมายหรือว่าความท้าทายที่พี่ผ่องอยากจะทำอะค่ะมีเวลาสั้นๆสักประมาณสองนาทีเชิญค่ะ
ค่ะ ส่วนระยะกลาง ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วป่องมองว่าวันนี้เนี่ยที่ที่ที่พอโควิดมาเรารู้เลยค่ะว่ามีสองเรื่องที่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 เป็นเป้าหมายสำคัญที่ชุมชนจะต้องกลับไปทำก็คือหนึ่งเรื่องของกองทุน
ค่ะ
กองทุนเนี่ยไม่ใช่กองทุนแค่ช่วงวิกฤตนะคะ แต่มันต้องเป็นกองทุนระยะยาวเหมือนอย่างตอนนี้ที่เราเราเราขายไอเดียกับกองทุนหมู่บ้านเนี่ยค่ะมันจะเป็นกองทุนระยะยาวซึ่งไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่เราจะใช้กองทุนเหล่านี้ออกมาช่วยได้ทันที สองก็คือเรื่องของการออม ซึ่งซึ่งถ้าเราเราเราจะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือเรื่องของการไม่มีวางไม่มีการวางแผนเรื่องการออม
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าพอเกิดวิกฤตปุ๊บเนี่ยค่ะเราเราไม่สามารถที่จะ เขาเรียกอะไรคะ ไม่ไม่มีเงิน
พอรายได้หายเข้าไปอ่าดึงออกมาไม่มีที่ดึงไม่มีที่ดึงออกครับ
ออมหรือไม่มีอะไรที่เราออมใช่เราจะ เพราะรายได้เราหายไป ใช่เพราะนั้นในในส่วนที่เราทำอยู่อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นกลุ่มออมทรัพย์ธนาคารชุมชนกองทุนหมู่บ้านหรือว่าหรือว่ากองทุนสวัสดิการชุมชนซึ่งพอชทำอยู่แล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องนึงที่เราต้องกระจายและกระจายออก ให้เกิดการทำเป็นกองทุนเล็กๆที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยให้ได้ แล้วก็แล้วก็ค่อยมาสานพลังกันค่ะถ้ามันเกิดจุดเล็กๆในชุมชน
ค่ะ
เต็ม พื้นที่เนี่ยแล้วเรามาสานพลังกันมันจะเป็นกองทุนที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มันจะเกิดความมั่นคงกับตัวเราเองด้วย ไม่ใช่กับใครนะคะมันจะเป็นความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นวิกฤตอะไรเข้ามาเพราะว่าต่อไปไม่ใช่แค่โควิดอ่ะมันเป็นมันมีทั้งภัยพิบัติมีอะไรที่จะเกิดขึ้นมาในอนาคตอีกเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมตัววันนี้ไม่รู้จะจะเขาเรียกอะไร มันยังไม่ช้ามันยังไม่สายถ้าเราจะเตรียมตัววันนี้อย่างตอนนี้ที่ฝั่งคุยกับชุมชนก็คือเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้
ค่ะ
เพื่อรองรับข้างหน้า
ค่ะ
ค่ะในอนาคตข้างหน้าที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ
โอ้โห ครั้งหน้าพุธหน้าหรือพุธต่อๆไป ถ้าพี่ผ่องมีเวลามาคุยกันต่อนะคะ ยังอยากจะ
ค่ะ
ชวนคุยเรื่องสานพลังร่วมกันอยู่เลย แต่ว่าคืนนี้เวลาหมดแล้ว ขอบพระคุณพี่ผ่องมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ พี่ผ่องก็คือคุณจิรธยาเงาศรีรองประธานกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเพื่อประชาชนเขตพื้นที่หกค่ะ มีแปดจังหวัดในภาคตะวันออกนะคะ
นะ อ่า
แล้วก็
นะ สมาคม
สมาคม รัก
รักชุมชนคนแปดริ้วด้วยนะ
ชุมชนคนแปดริ้วค่ะ โควิด สิบเก้า มาตรการเริ่มจะผ่อนคลายแล้ว แต่ก็ยังมีความท้าทายมากมายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็ EEC ที่พี่ผ่องจะไปสานพลังต่อ ก็เห็นด้วยเนาะว่าเรื่องของกองทุนระยะยาวเรื่องของการออมนะคุณสุวิทย์ ถ้าเราไม่ออมเลยเนี่ยก็คงจะลำบาก
ครับ
หมดเวลาแล้วค่ะ สำหรับคืนนี้คุณสุวิทย์มิ่งมนกับดิฉันอมรบรรจงลาท่านผู้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สานพลังสร้างสุขภาวะ สนับสนุนโดย สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ หรือ สช.
บอกเล่า เก้าหกห้า ที่ เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด